ถ้าคุณเหนื่อยล้าก็แค่ลองออกไปเดินทางดูค่ะ ทริปนี้เป็นทริปแรกที่บัวเริ่มออกเดินทางคนเดียว บัวเลือกเป็นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเริ่มที่ไหนจบที่นั่นใช่ไหมคะ เราเองก็เป็นแบบนั้นค่ะ ก็เลยเลือกไปเชียงใหม่ หลังจากเช็คอินเสร็จก็เกิดปัญหาเล็กน้อย คือขาตั้งกล้องของเรามันยาวเกินไป พี่ที่สนามบินเขาก็เลยบอกว่าให้ไปหาซื้อถุงมาคลุม แล้วเนื่องด้วยเราไม่มีเงินสดก็เลยต้องมากดตังค์ตามที่เห็นค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวออกเดินทางกันค่ะ ทริปนี้ก็คือไม่มี plan เลยนะคะ เหมือนบัวแบบเพิ่งคิดเมื่อ 2 วันที่แล้วว่าอยากไปเชียงใหม่ก็จองตั๋วแล้วก็ไปทันทีเลยค่ะ ทุกอย่างมันก็กระทันหันเหมือนกับชีวิตเราเนาะบางครั้งมีสิ่งใดเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เราไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะเราก็ลองทำตามชีวิตดูลองทำตามแบบไม่มีแผนดูนะคะ จริงๆนี่ก็เป็นการขึ้นเครื่องบินคนเดียวแบบครั้งแรกเลยนะคะ บัวเป็นคนที่กลัวความสูงมากๆ แล้วก็ไม่กล้าขึ้นเครื่องบินคนเดียวเลย แต่ว่าวันนี้ลองขึ้นดูก็ปกติค่ะก็เดินทางมาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วนะคะ วันนี้บัวเช่ารถนะคะ ก็เช่ามาจากในแอปค่ะ ก็วันนี้เราจะขับรถเองนะคะสำหรับแผนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เช็คอินเข้าที่พักแล้วก็หาอะไรกินเล็กน้อยนะคะบัวจะบอกว่าการเดินทางโดยการขับรถคนเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีนะคะ ก็สะดวกสบายดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็เอาที่จอดรถนะคะ มาจอดที่ที่จอด 50 บาทนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงแรมที่เราจะไปเช็คอินเลยนะคะ
นี่ก็เป็นโรงแรมที่บัวเช็คอินค่ะ จริงๆ ช่วงที่บัวมาค่ะ มันเป็นช่วงเทศกาลแบบเกือบจะปีใหม่ใช่ไหมคะ ที่พักทุกที่ก็ค่อนข้างเต็มค่ะ แต่ก็เหลือที่นี่นะคะ ที่เหลืออยู่ซึ่งแบบบัวก็รู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะ ในห้องก็จะมีเปิดมาจะเป็นห้องน้ำแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบ2เตียงแบบนี้เลยทุกคนคือ ถ้าใครที่แบบเดินทางคนเดียวแล้วค่อนข้างกลัวผีก็ไม่แนะนำให้นอนห้องแบบนี้นะคะ ซึ่งการนอนห้องแบบนี้คือท้าทายกับบัวมาก แล้วก็บัวก็แวะมาคาเฟ่ค่ะวันนี้นะคะ เราก็หิวข้าวเล็กน้อยนะคะ เราก็เลยสั่งเป็นข้าวผัดไส้อั่วนะคะ กับน้ำส้มยูสุที่บัวแบบชอบกินประจำแล้ววิวของคาเฟ่ที่นี่เนี่ยคือดีมากๆนะคะ เดี๋ยวบัวจะแพนภาพไปให้ดูนะ วิวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ บัวลืมบอกว่าบัวบิน flight บ่ายนะคะ ก็เลยถึงค่อนข้างเย็นแล้ว หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยบัวก็กลับห้องมาแบบพยายามที่จะนอนนะ แต่ก็นอนไม่หลับก็เลยต้องสั่งหมาล่ามากินนะคะ อันนี้เป็นโอเด้งหมาล่าซึ่งอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ถูกมากๆด้วย คือบัวชอบเชียงใหม่อย่างหนึ่งคือแบบร้านค้าทุกร้านถูกหมดเลย หลังจากนอนได้ไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ อาจจะเป็นด้วยที่แบบไม่ชินสถานที่นะคะบัวก็ตื่นมาแต่งตัวเลยนะคะ เตรียมตัวที่จะไปขับรถขึ้นม่อนแจ่มกันค่ะวันนี้เราก็แต่งตัวเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนที่บัวออกมาเนี่ยคือหนาวมากนะคะ ทุกคนน่าจะประมาณ 16-15 องศาได้ค่ะ แล้วท้องฟ้าก็มืดมากๆนะคะ จริงๆเราเคยมีโอกาสได้ไปม่อนแจ่มครั้งที่แล้วค่ะ กับแฟนเก่าแต่ว่าเราเนี่ยก็ ขับรถปกติเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ บรรยากาศยามเช้าก็เป็นอะไรที่แบบดีเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ก็คือแวะเซเว่นก่อนนะคะ เพราะว่าทางคือมืดมากทุกคนทางขึ้นเขาคือมืดมาก แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงนะคะโบก็จะถึง ม่อนแจ่มนะคะ แต่ว่า คือทางมืดไม่ไหวเราออกมาเช้าไงเราออกมาแบบตั้งแต่ตี 5เพราะฉะนั้นถนนมันมืดแล้วก็ทางขึ้นเขามันค่อนข้างมืดโบก็เลยต้อง save ไว้ก่อนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวแวะเซเว่นหาอะไรทานสักนิดนึงก่อน
บัวจะบอกว่าการที่มาคนเดียวนะคะ มันก็ให้ feel ความรู้สึกแบบอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ slow life เป็นความรู้สึกที่ชิลดี แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ไม่วุ่นวายอะค่ะ เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ
เอาจริงป้านี่กล้าพูดเลยว่าเป็นรถคันแรกของม่อนแจ่ม <laughs> คือบัวไม่รู้ว่าเขาเปิด8 โมงใช่ไหมคะ บัวก็เลยมา7 โมงนะคะ เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าเนาะทุกคนที่เปิด8 โมงอันนี้แต่บัวก็ไม่แน่ใจนะคะ เขาบอกว่าม่อนแจ่ม ขึ้นได้แล้วนะคะ ก็คือ <laughs> แต่ว่าบัวหนาวมากทุกคน คือแบบบัวแต่งตัวแบบให้ดูนะคะ หนาวมาก
ก็เดินขึ้นมาทางที่เป็นทางขึ้นม่อนแจ่มนะคะ จริงๆเขาจะมีพวกแบบรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมาในช่วงสายๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้บัวเดินขึ้นมาเองเนาะ หลังจากขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็รู้สึกเลยว่าแบบอุ้ยมันสวยมากๆ ทุกคนดูท้องฟ้าวันนี้สิแล้วก็หนาวมากๆเลยค่ะ ก็มาที่ไร่ดอกลมหนาวนะคะ ซึ่งบัวเคยมาที่นี่เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าปีนี้เราแค่มาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวใครไม่เชื่อเดี๋ยวบัวจะให้ฟังเสียงนะคะ
นี่ค่ะ คนเดียวใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะบัวก็มาถ่ายรูปนะคะที่สวนดอกไม้จริงๆบัวเป็นคนแรกเลยนะที่เข้ามาในสวนเพราะเรามาเช้ามากแล้วก็คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนยามเช้าแล้วก็มีดอกไม้หลากหลายนะคะบัวก็เป็นคนที่ชอบถ่ายดอกไม้สีม่วงๆนะคะ ก็เลยแบบแวะถ่ายนู่นนี่นั่นแล้วก็ถ่ายวิวมาฝากทุกคนนะคะ
บัวก็กำลังจะไป สวนถัดไปนะคะ แล้วก็อาจจะไป ไร่ส้มนะคะ
ก่อนกลับอันนี้ก็แวะถ่ายวิวสักเล็กน้อยนะคะบัวก็ใช้ขาตั้งกล้องตลอดทั้งทริปเลยค่ะสำหรับทริปนี้นะเดี๋ยวบัวจะขึ้นรูปไว้ท้ายคลิปค่ะ
ดีนะคะของการมาเที่ยวคนเดียวนะคะ ก็คือเราจะเจออะไรที่แปลกใหม่มากมายนะคะ เมื่อกี้นี้เราถ่ายรูปอยู่คนเดียวนะ ก็มีพี่นะคะ มาบอกว่าถ่ายให้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแบบพี่ตากล้องนะคะ น่ารักมาก
ในตอนที่บัวลงนะคะ ทางลงเนี่ยก็จะมีพวกผลไม้ต่างๆเนาะร้านค้าเขาก็เริ่มเปิดกันแล้ว หลังจากนั้นบัวก็เดินทางต่อไปที่สวนดอกไม้ป้างฮวาค่ะ ถ้าเกิดว่าบัวเรียกไม่ผิดนะคะ จะบอกว่าทางก็ค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ก็เรารู้สึกว่าทางขรุขระมากๆเลยนะคะ ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆขับห่างมาจากม่อนแจ่มไม่นานมากนะคะ ก็คือขับลงมานั่นเอง ที่นี่ก็จะมีค่าบริการ 50 บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขายพวกบัวหิมะ พวกมันเผาต่างๆนะคะ ซึ่งตอนแรกอะค่ะบัวกะว่าตอนกลับบัวจะมากินใช่ไหมคะ แต่ว่าบัวลืมนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของสวนดอกไม้ที่นี่นะคะ แล้วที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นสวนส้มด้วยนะคะ เห็นข้างหน้าไหมคะ ข้างหน้าจะเป็นสวนส้มค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ลงมาถ่ายที่สวนส้มนะคะ โบก็เดินลงมานะคะ ซึ่ง เหนื่อยมากนะคะ แต่ก็ได้ภาพที่คุ้มนะคะ แล้วก็สวยมาก เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงบันไดทีหลังนะ เพราะว่าตรงบันไดก็คนกำลังถ่ายอยู่เยอะนะคะ เราก็เลย เดินลงมาข้างล่างสุดเลยนะทุกคน ก็คือรองเท้ากุชชี่ก็คือไปหมดแล้วนะคะ โอ้
พอขึ้นมาจากด้านล่างอะค่ะ ข้างบนก็จะมีแบบที่นั่ง แล้วก็จะมีแบบที่ให้แบบเก็บส้มด้วยนะทุกคน แล้วเราก็สามารถแบบว่าซื้อกลับไปกินได้นะคะ ตอนนี้โบก็รอคิวที่จะถ่ายตรงที่มันเป็นแบบบันไดทางขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวโบจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะ นี่ค่ะก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย อันนี้จะบอกว่ามีพี่นะคะ เขาถ่ายให้บัวนะ เขาเห็นบัวมาคนเดียว จากนั้นเนี่ยบัวก็พักเหนื่อยก็เลยมานั่งตรงสวนดอกไม้นะคะ ให้มันแบบหายเหนื่อยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พูดกับตัวเองไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะ ก็อยากฟังว่าบัวพูดอะไรเดี๋ยวบัวจะเปิดให้ฟังนะคะ
อยากอยู่ที่นี่นานๆจังเลยอะไรแบบเนี้ย จริงๆบัวรู้สึกว่าที่เราเดินทางคนเดียวมันก็ได้รับเป็นวิถีที่แบบ slow life ไม่ต้องรีบ ไม่ต้อง กังวลใคร ส่วนสถานีต่อไปนะคะบัวก็จะไปหาคาเฟ่นั่งนะ เหนื่อยมากต้องแบบ หาคาเฟ่นั่งกินนะโอ้ขอ search หาคาเฟ่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยโบก็ขับรถมาประมาณ 40 นาทีนะคะ มาที่ออนเซ็นม่อนแจ่มค่ะโบจะบอกเลยนะคะว่าที่นี่บรรยากาศคือดีมากๆ คือตอนแรกอะโบมีแผนหลายครั้งมากว่าอยากจองที่นี่นะคะ แต่ว่าจองไม่เคยทันเลยนะคะ เป็นบรรยากาศแบบ feel แบบญี่ปุ่นมากๆนะคะ ตอนนี้โบก็มาประมาณ 11 โมงค่ะ ซึ่งโบจะบอกว่าส่วนที่เป็นร้านอาหารนะคะ ก็คือเปิดแล้วใช่ไหม แล้วเมนูแต่ละเมนูคืออร่อยมาก แล้ววัตถุดิบคือดีมากทุกคน แล้วโบก็กินน้ำส้มยูสุอีกแล้ว แล้วคือพี่พนักงานใจดีมากๆค่ะ ก็คอยแบบคุยด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ดีมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะโบก็เดินทางนะคะ ขับรถมาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งเพื่อมาที่พักที่2ที่เราจองไว้ในตอนแรกนะคะ แต่ก็เกิดปัญหาเล็กน้อยค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนที่พักเนาะจริงๆที่พักที่2ที่โบต้องพักอะค่ะ เขาจะให้จอดรถไว้ตรงนี้ค่ะ ที่โบถ่ายใช่ไหม แล้วก็จะแบบนั่งรถไปนะคะ ยังที่พักนะคะ ประมาณ 15 นาทีอันนี้คือตอนที่นั่งรถนะ แต่ว่าเราเกิดปัญหาเล็กน้อย ก็เลยต้องเปลี่ยนมานอนที่โรงแรมยูนิมานนะคะ ซึ่งโบก็ขับรถลงเขามาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเกือบ 2 ชั่วโมงเลยนะคะ จะบอกว่าที่พักที่ยูนิมานที่นี่เนี่ยคือดีมากๆค่ะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าบริการดีมากๆ แล้วเขาเห็นบัวมาคนเดียวใช่ไหมคะ ก็ลดราคาให้บัวอีกนะคะ ทุกคนใจดีมากๆจริงๆค่ะอันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะโบก็ลงมาทานข้าวที่ห้องอาหารค่ะโบจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ ซึ่งมีอาหารแบบเยอะมากหลากหลายมาก คือตอนที่เรากินอะคือเราเลือกไม่ไหวเลยว่าเราจะกินอะไร มีทั้งของหวาน มีซูชิ มีข้าวต้ม มีขนมปัง มีแบบโอ้ everything jingle bell นะคะ
นะคะเขาก็จะมีในส่วนของให้ตักนะแล้วก็จะมีพวกสลัดต่างๆด้วยนะคะ ก็จะมีพวกผลไม้นะคะ ดูนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีของเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีในโซนของน้ำดื่มนะคะ
นี่นะคะบัวก็กินเป็นประมาณนี้นะคะ เมื่อคืนที่ไม่ได้ถ่ายไว้ก็คือแบบบัวเหนื่อยมากๆค่ะแล้วมันไม่มีแรงเลยนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะบัวก็อยากจะสระผมค่ะ ก็เลยบอกพี่พนักงานว่าเออเช่าจักรยานได้ไหมพี่เขาก็บอกว่าโอ๊ยสามารถปั่นไปได้ฟรีเลยครับอะไรอย่างงี้นะคะ ที่นี่คือบริการดีมากค่ะ และบัวก็ปั่นจักรยานไปหาร้านสระผมค่ะทุกคน
ไปหาร้านไดร์ผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปคาเฟ่กันก่อนกลับสักหนึ่งคาเฟ่นะคะ ผมคือยุ่งมากไม่ไหว
หลังจากปั่นไปปั่นมานะคะ ก็มาเจอร้านทำผมร้านนี้ค่ะ แล้วก็ไดร์ผมไปสักเล็กน้อย วันนี้การแต่งตัวก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วโบก็เก็บกระเป๋านะคะ เช็คเอาท์ออกค่ะ แล้วก็มาที่นี่เลยค่ะมัชฉะแฮปเพนนะคะร้านนี้ก็เป็นร้านที่โบเคยมาเหมือนกันเนาะหลังๆคือโบไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเหนื่อยมากๆจริงๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโบก็ขับรถค่ะไปสนามบินเนาะสำหรับทริปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บัวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะเนี่ยครั้งหน้านะคะบัวจะมาทำ vlog แน่นอน แต่ว่าบัวมีแผนที่จะไปเที่ยวคนเดียวอยู่แล้วนะคะ หลาย ๆ ที่เลยถ้าประเทศเปิดก็จะไปแบบต่างประเทศด้วยนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ